เป็นตำนานมากว่า ยี่สิบ ปีค่ะ คุณผู้ชมค่ะนางเอกแต้วสุกัญญานะคะขออำลาทางวงระเบียบวาทศิลป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เนื่องจากว่าทางพ่อเอแล้วก็นางเอกแต้วนะคะได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงแล้วเนาะเนื่องจากอะไรที่ได้ลาออกนะคะแล้วก็อำลาทางพ่อเอแบบนี้นะคะทำเอาแฟนคลับหลายคนเนี่ยอึ้งไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตพูดถึงเนาะทางนางเอกแต้วก่อนนะคะเรียกได้ว่าเป็นคู่บุญคู่บารมีของระเบียบวาทศิลป์เลยก็ว่าได้เนาะยี่สิบ ปีที่อยู่คู่กันมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมขาทำเอาหลายๆคนเนี่ยใจหายไปตามๆกันค่ะสำหรับข่าวที่สาวแต้วสุกัญญานะคะจะอำลาบ้านระเบียบวาทศิลป์อีกคน ซึ่งก็ไม่ได้หนีห่างไกลไปไหนค่ะคุณผู้ชมขาขอลาพ่อไปเติบโตใช้ประสบการณ์ที่ตัวเองสั่งสมมาตั้งวงหมอลำดำเนินตามรอยรุ่นพี่อย่างคุณบอยศิริชัยนกพงศกรนะคะแมนจักรพันธ์นะคะวุฒิจักรพันธ์นะคะคุณผู้ชมขาซึ่งสาวแต้วก็ได้ตั้งวงคณะหมอลำเสียงแจ๋วนะคะตามฉายาที่ตนได้ใช้มาตลอดค่ะทางคุณแต้วสุกัญญานะคะเข้าสู่วงระเบียบวาทศิลป์นะคะมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะซึ่งพ่อเอ๊ะพ่อเบียร์ ซึ่งพ่อเอ๊ะพ่อเปียเป็นคนขอให้นางเอกนะคะมาอยู่วงเนาะคุณผู้ชมเนาะเป็นคนไปขอมาให้เป็นนางเอกของวงซึ่งแต้วก็สังกัดที่ระเบียบวาทศิลป์มาโดยตลอดเป็นเวลามากกว่า ยี่สิบ ปีค่ะเทียบเท่ากับเป็นลูกสาวคนหนึ่งของบ้านระเบียบเลยก็ว่าได้และเป็นผลผลิตเม็ดงามมากที่กำลังจะเติบโตนะคะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นบุคคลนะคะที่สำคัญกับระเบียบวาทศิลป์อีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะแต่พ่อเอ๋เนี่ยค่ะเรียกได้ว่าสร้างคนสร้างงานมาหลายคนแล้วค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นทางบอสบอยนะคะแล้วก็ทางคุณแมนจักรพันธ์เอ่ยนะคะทางบอสนกอย่างเงี้ยค่ะหลายๆคนคุณบูธเอ่ยอย่างนี้เนาะก็มาจากทางบ้านระเบียบวาทศิลป์กันทั้งนั้นนะคะทำเอาหลายๆคนเนี่ยตอนแรกเนี่ยอึ้งนะคะแต่ตอนนี้ค่ะก็เข้าใจนะคะทางนางเอกแต้วเนี่ยก็เดินทางกับทางสายนี้มานานแล้วก็อยากขอโอกาสนะคะไปปรับเปลี่ยนนะคะใช้ชีวิตของตัวเองแล้วก็เติบโตในรูปแบบของตัวเองค่ะทางพ่อเอ๊เนี่ยพูดเสมอนะคะว่าเออถ้าลูกเนี่ยอยากไปเติบโตพ่อ support พ่อสนับสนุนขอแค่ไปลามาไหว้ค่ะคุณผู้ชมขาพอลูกได้โอกาสลูกแข็งแรงแล้วลูกอยากไปเติบโตพ่อก็ดีใจด้วยพ่อเอ๊เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่สร้างคนมาหลายคนแล้วมันเป็นอะไรที่น่านับถือมากเลยนะคะเพราะว่าพ่อเอ๊เนี่ยไม่เคยขออะไรจากลูกๆทางระเบียบวาทศิลป์เลยค่ะใครจะไปไหนทำอะไรนะคะพ่อคอย support ตลอดค่ะยิ่งเห็นลูกออกไปทำอะไรที่มันได้ดีนะคะเติบโตในรูปแบบของตัวเองพ่อนกเอ้ยทางพ่อเอ๊เนี่ยดีใจมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะจินเองเนี่ยได้เห็นแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบภูมิใจแทนพ่อเอ๊เนาะคุณผู้ชมเนาะที่ได้เห็นลูกๆแต่ละคนออกไปเติบโตอย่างสวยงามค่ะอย่างเช่นบอสบอยเนี่ยก็เปิดหมอลำใจเกินร้อยมาถึงเก้าปีแล้วนะคะประสบความสำเร็จแรกๆเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะถือว่าก็มาจากพ่อเอ๊อยู่เหมือนกันนะคะตอนแรกเนี่ยก็มีทางพ่อเอ๊ช่วยค่ะดูงานนะคะจัดการแสดงนะคะการทำอ่า หมอลำใจเกินร้อยเนี่ยเป็นมายังไงนะคะพ่อเอก็จะคอยดูแลจัดแจงช่วยทุกอย่างนะคะแรกๆเนี่ยก็จะมีพ่อเอช่วยเป็นหลักเลยเนาะของหมอลำใจเกินร้อยนะคะถ้าหลายคนติดตามกันมาเนี่ยจะรู้ดีค่ะว่าทางบอสบอยเนี่ยจะมีพ่อเอคอยยื่นมือมาช่วยอยู่ตลอดเพราะเรามาสร้างคนสร้างงานแรกๆอ่ะมามีวงเป็นของตัวเองแรกๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะต้องได้รับการอ่าช่วยเหลือจากทางผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ที่เขาเป็นงานมาก่อนเนาะคุณผู้ชมเนาะก็ได้ทางพ่อเอนี่แหละค่ะยื่นมือเข้ามาช่วยจนทุกวันนี้นะคะหมอลำใจเกินร้อยเดินทางมาสู่ปีที่เก้าแล้วถือว่าปังมากๆค่ะขอชื่นชมนะคะในความสามารถของศิลปินทุกๆคนเนาะที่สามารถสร้างงานนะคะแล้วก็สร้างศิลปินนะคะแต่ สร้างศิลปินแต่ละคนออกมาให้แบบสมบูรณ์แบบที่สุดเนาะคุณผู้ชมเนาะเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะแล้วนางเอกนะคะก็ได้รับฉายาเป็นนางเอกเสียงแจ๋วมาโดยตลอดนะคะก็เลยขอตั้งวงคณะหมอลำเป็นหมอลำคณะเสียงแจ๋วนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะแต่จะมีศิลปินอะไรยังไงสมทบบ้างนะคะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะตอนนี้นะคะก็ยังเดินสายกับระเบียบวาทศิลป์จนจบฤดูกาลนะคะคุณผู้ชมคะในฤดูกาลหน้าก็จะไปเติบโตในรูปแบบของตัวเองแล้วค่ะก็ดีใจกับทางนางเอกแต้วด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะขอชื่นชมในความสามารถเนาะถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งนะคะที่เดินทางกับหมอลำเนี่ยมาค่อนข้างที่จะนานแล้วก็มีชื่อเสียงพอสมควรค่ะไม่ว่าจะเป็นเอกลักษณ์ด้านการร้องเพลงเสียงของนางเอกนะคะบอกเลยว่าคือสุดๆจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะขอชื่นชมในความสามารถเลยค่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะทางระเบียบวาทศิลป์มีการเปิดตัวนางเอกหมอลำคนใหม่ด้วยนะคะมีใครได้ติดตามกันหรือเปล่าคะคุณผู้ชมคะเปิดตัวแล้วเนาะเนื่องจากว่าก็มีคนออกไปก็ต้องมีคนใหม่เข้ามาค่ะคุณผู้ชมคะตามสเต็ปอยู่แล้วนะคะแต่ยังไงระเบียบวาทศิลป์นะคะก็สร้างคนให้เป็นศิลปินที่ให้เป็นศิลปินที่ดีแล้วก็มีคุณภาพกันทั้งนั้นค่ะแล้วอีกอย่างไม่ใช่แค่วงระเบียบวาทศิลป์หรอกค่ะคุณผู้ชมคะทุกๆวงนะคะที่เขาให้โอกาสศิลปินทุกคนได้เข้ามาทำการแสดงนะคะถ้ามีแววคิดว่าตัวเองแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วนะคะทุกๆวงเขาก็พร้อมที่จะ support ลูกๆเนาะเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยไปเติบโตในรูปแบบของตัวเองค่ะคุณผู้ชมค่ะทางนางเอกแต้วเองนะคะก็พูดอยู่บ่อยครั้งเนาะคุณผู้ชมเนาะล่าสุดเนี่ยค่ะก็บอกว่าทุกการเติบโตเริ่มต้นจากการก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยสู่พื้นที่ที่เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามข้างหน้าคือเส้นทางที่เราเรียนรู้จากมันและคุ้มค่ากับการก้าวข้ามไปเสมอนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเราอยู่จุดๆหนึ่งเนี่ยเรารู้ว่าเราปลอดภัยกับจุดๆนี้มากๆเราแข็งแรงแล้วมากๆเรียนรู้อะไรแทบทุกอย่างแล้วนะคะเราอยากออกไปเผชิญโลกกว้างค่ะคุณผู้ชมคะอยากไปผจญภัยด้วยตัวเองนะคะทางพ่อเอ๊เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นพ่อที่ดีแล้วก็ support ลูกดีมากๆค่ะลูกพร้อมนะคะที่จะออกไปเติบโตในรูปแบบของตัวเองพ่อคนนี้ก็พร้อมที่จะ support ค่ะไม่เคยว่าไม่เคยอะไรเลยนะคะขอแค่แบบลูกแบบรู้ความเนาะจะไปก็บอกอะไรแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะไปลามาไหว้เนาะตาม step ผู้ใหญ่เขาชอบแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมจินเองรู้สึกว่าพ่อเอ๊เนี่ยค่ะเป็นคนที่ น่ารักคนหนึ่งเลยเนาะคุณผู้ชมค่ะทางพ่อเอเองเนี่ยก็คือเข้าใจนะคะศิลปินทุกคนเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะไปมีชีวิตใหม่เป็นของตัวเองกันทั้งนั้นนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาก็อยากแบบมีอะไรเป็นของตัวเองเนาะจินเองเนี่ยเข้าใจความรู้สึกนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ยินดีกับทางนางเอกแต้วจริงๆค่ะที่มีโอกาสนะคะได้ไปสร้างคนสร้างงานในรูปแบบของตัวเองไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะยังไงก็ฝาก support ด้วยเนาะคณะหมอลำเสียงแจ๋วนะคะแต้วสุกัญญาค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนนะคะยังไงก็ต้องรออัปเดตอีกทีนะคะปีหนึ่งนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างจะมีศิลปินท่านไหนมาแบบออยู่ในวงนะคะมาเป็นนางเอกพระเอกยังไงอยากรู้นะคะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะบอกเลยว่าศิลปินมาสมทบเนี่ยน่าจะเยอะพอสมควรค่ะรอติดตามก็แล้วกันว่าจะมีศิลปินคนไหนที่แบบเออเราอาจจะเคยเห็นคุ้นตาแล้วก็กลับมาในวงการอีกรอบหรือเปล่านะคะรอติดตามด้วยก็แล้วกันเนาะฝากด้วยนะคะคณะหมอลำเสียงแจ๋วนะคะแต้วสุกัญญานะคะคุณผู้ชมคะจากลูกสาวบ้านพ่อเอ๊ะนะคะระเบียบวาทศิลป์ค่ะคุณผู้ชมขา นี่แหละค่ะชีวิตของคนคนหนึ่งเนาะไม่ได้สวยงามเสมอค่ะเพราะมีบททดสอบมากมายเข้ามาในชีวิตนะคะกว่าจะผ่านไปได้แต่ละวันนะคะรู้สึกยากเย็นเหลือเกินนะคะแต่ทุกๆคนก็ต้องสู้อยู่เสมอนะคะหวังว่าสักวันจะเป็นวันของเราค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งเนาะที่เราเติบโตมาแข็งแรงพอสมควรทัศนคติหลายๆอย่างเราก็สามารถสู้ได้แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นคนที่มีเรื่องดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะในระเบียบวาทศิลป์ไม่ค่อยมีเรื่องราวอะไรให้ปวดหัวเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็ไม่ค่อยมีเรื่องดราม่านะคะกับนางเอกแต้วเลยนะคะถือว่าเป็นบุคลากรอีกคนนึงในวงของพ่อเอเนี่ยดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะขอชื่นชมจากใจเลยจริงๆนะคะฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ